English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X วัดป่าภูก้อนนะคะ ถือเป็นหนึ่งใน Dream Destination หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในฝัน ที่คนที่มาเที่ยวอุดรจะต้องมาให้ได้ค่ะ และทางด้านหลังนีน่านะคะ ภายในวิหารมีพระนอนหินอ่อนขาวประดิษฐานอยู่ด้วยซึ่งงดงามมาก ๆ Reclining Buddha Reclining Buddha พระนอน
สวัสดีครับพี่นีน่าครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยากทราบพอดีเลยว่าบริจาคเงินภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ายังไงครับ
คำว่าบริจาคซึ่งรวมถึงการบริจาคเงินด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษคือ make a donation make a donation We make a donation to make a merit. We make a donation to make a merit. พวกเราบริจาคเงินเพื่อการทำบุญค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่าไปเที่ยวในวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ